หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า สวยๆเดิมๆครับล้างให้หล่อๆไม่แกะไม่เปิดนะครับดูความสวย อ่าไหลเหลืองๆอย่างนี้แหละครับสวยๆนะ น้ำมายังเราก็จะผ่านน้ำให้นะเราเปิดไม่แรงเปิดเบาๆเลี้ยงเสื้อเลี้ยงอะไรไปฟังเสียง อ่าโอเคน้ำอยู่ น้ำมันไม่ไหลครับเราดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน โอ้ขาวๆเลยอ่ะ ข้างในนี่ขาวๆเลยครับ เดี๋ยวนะดูน้ำมันขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเร่ง นี่น้ำมันใหม่ๆอ่ะเนี่ยเออน้ำมันใหม่ทักมันเดี๋ยวทักมาดู โอ้น้ำมันใหม่เอ้าเอาไหม อ่าเดี๋ยว นะครับโอ้เข้าก่อน ไปฟังเสียง สบายใจครับไป พอระบายมาดู โอ้โห ลมดันไม่มี ไม่หลวมไม่ดันไป ดาบเด้งดึงดึงโอเคครับแจ๋วมากครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว